อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ วิธีการลับมีดกรีดยางนะครับ ที่เรากรีดเสร็จนะครับ คมมีดนะครับ โดน ช้อนยางนะครับ ที่พุงนะครับ ที่คม มีดที่หูมีดก็มีร่องรอยการ โดนนะครับ เม็ดทรายนะครับที่อยู่ ที่หน้ายางนะครับ แล้วเดือยนะครับ เดือยก็ นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ คม มันหนานะครับ เพราะว่าการกรีดที่ไม่ รู้จัก การดูแลมีดด้วยนะครับ กรีดแบบไม่ค่อยจะสนใจมีด ก็จะ ทำให้มีดเกิดความเสียหายนะครับ ในการกรีดทีนี้ผมจะแนะนำวิธี การแต่งก่อนนะครับ แต่ง ด้วยการใช้หินเบอร์ 200นะครับ22นะครับ เป็นหินหยาบนะครับ ในการถู เพื่อปรับแต่ง คมมีด ให้เป็นปกตินะครับ เพราะว่า ให้คมมีดมันเสมอนะครับ ตอนนี้คมมีดมันไม่เสมอมันเกิดจาก โดนเม็ดทรายนะครับ เราต้องถู ให้ร่องรอยที่โดนเมล็ดทรายนะครับ โดนทราย ที่เกาะ เวลาฝนตกนะครับเกาะที่หน้ายางนะครับยางที่หน้าต่ำ ต้องใช้หิน ที่ มีความบางนะครับ หินที่ ผ่านการใช้งานนะครับมาแล้วถ้าเป็นหินใหม่มันจะ ถูยากนะครับมันจะไม่ค่อยลงในร่องนะครับ ถู ให้คม ที่ กินเมล็ดทรายนะครับมันให้มันเสมอนะครับ เนี่ยเดือยมีดนะครับเดือยมีด อีกอย่างหนึ่งนะครับเดือยมีดที่เอียงมาทางด้านพุงมีดนะครับ เราต้อง ตั้งมีดอย่างนี้นะครับ เราต้องถูไปที่ปลายเดือยนะครับตรงที่มันเอียงมาฝั่งทางด้านพุงมีดนะครับ ถูกลับไปทางด้าน ถูไปอย่างนี้นะครับ ถูไปอย่างนี้นะครับ ถูไปเลย ถูไป ให้สุด ปลายเดือยด้วยนะครับ พอ ถูเสร็จนะครับเราก็มาลูบคมทางด้านนอกนะ ถูทางด้านนอก เพื่อ รอยที่เรา แต่งนะครับ ให้มัน หมดนะครับ แต่ถ้ามันเอียงมาทางด้าน หูมีดนะครับเราก็ถูจาก เอียงหินอย่างนี้นะครับถู จะถูอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ต้อง อย่ารีบนะครับต้องค่อยๆถูนะครับ แล้วเดือยจะมนนะครับ เดือยที่ยาวแหลมก็ ควรจะถูอย่างนี้นะครับ เดือยที่มันใหญ่ ก็ถูอย่างนี้นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับ แค่นี้นะครับมันก็จะได้เดือย มีดตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ต้องไป ถูมันเยอะนะครับ เพราะมีดมันมีความบางอยู่แล้วนะครับแค่ถู แต่งคมนะครับ แล้วก็แต่งเดือย ให้มันเล็กลงนะครับ ทีนี้นะครับหลังจาก ถูกับหินเบอร์222แล้วนะครับเราก็มาลงหินเบอร์220นะครับ ในการ แต่งคมนะครับแต่งคมแต่งเดือย ต้องใช้หินก้อนเล็กๆนะครับถ้าเป็นไปได้มันจะ แต่งคมมีดได้ละเอียด แล้ว คม แล้วแต่งเดือยนะครับ มันจะ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราใช้หินก้อนใหญ่ๆ เราจะมองไม่ค่อยชัดนะครับแล้วการ แต่ง มันก็อาจจะ ไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เพราะที่เดือยนะครับการแต่งคม มันเป็นการลับมีดที่ขั้นตอนที่และมีความละเอียดมากนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ พลาดต้องแก้ไขใหม่ ต้องแก้ไขใหม่หมด แล้วมันจะยากนะครับ มีดที่มัน ดูดนะครับ ดูด เป็นแม่เหล็ก เป็นเหล็กดูดเหล็กมันจะ แต่งยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะมัน เศษเหล็กที่เราถูไปนะครับ มันจะ ติด มันจะดูดติดอยู่ที่คมมีดนะครับ ต้องถูพุงมีด ต้องถูที่พุงนะครับ คมมีด ปลายเดือยมันแหลมแล้วก็ ต้องถูที่ปลายนะครับ ไม่ให้มันแหลม นี่เราก็มาลูบคมทางด้านนอกนะครับ ลูบเพื่อให้คมที่มัน พับออกมาทางด้านนอกให้มันหลุดนะครับ ถ้าเราถูไปถูมานะครับ แบบอย่างนี้นะครับมันก็ได้นะครับ แต่ มันจะ บางครั้งมันจะ กินเราถู คมมีดจะกินหินนะครับ แล้ว ทำให้มัน มีดมันสึกเยอะนะครับ แล้วก็คมมีดมันสึกเยอะ มันอาจจะ ไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ต้อง มีความละเอียดนิดนึงนะครับ นี่ครับก็ ง่ายๆนะครับ ถ้าเรารู้วิธีนะครับ ถู ลูบคมที่คมมันพับ ลูบทางด้านนอกเสร็จต้องมาลูบทางด้านในนะครับ ที่หูนะครับกับที่เดือย เพื่อให้คมมีดมันกดเปลือกนะครับ ส่วนที่พุงนะครับไม่ต้องไป ถูนะครับคมมีดให้มันเอียงออกทางด้านนอกนะครับมันจะกินหน้ายางนะครับ ต้องถู ทางด้านนอกนะครับ ให้คมมีดมันเข้าทางด้านในมันจะไม่กิน หน้ายางนะครับ ทีนี้ก็มา ถึงขั้นตอนการ ใช้หินละเอียดนะครับในการลับ หลังจากที่เราได้แต่งคมแต่งเลื่อยนะครับ เวลาถูก็ต้อง นะครับเวลาใช้หินละเอียดนะครับ ถูนะครับอย่าให้หินละเอียดไปโดน ที่ร่องนะครับที่ข้างเดือยเยอะนะครับ ปลายหินมันจะไปกินนะครับเองบางท่านอาจจะ ตะแคงอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ ตะแคงหินบ่อยๆตรง ข้างเดือยจะเป็นร่องนะครับต้องตั้งหินให้เสมอเรียบ ถู ค่อยๆไล่ไปนะครับจากมุม ของหูมีดนะครับไล่มา จน จะให้ตรงข้างเดือยคมนะครับเราต้องเอียงหินอย่างนี้นะครับถูไปที่ปลายเดือยเลยนะครับให้สุดปลายเดือยนะครับ ให้สุดปลายเดือย แล้วเดือยมันจะไม่เอียงมาหาหูมีด เดือยมันจะคม ไป พร้อมๆกับการ พร้อมๆกับหูมีดนะครับ มัน ง่ายนะครับถ้าเรามีความเข้าใจนะครับ ตรงที่ตรงกลางเราก็ ถูอย่างนี้นะครับ ตรงที่เดือยนะครับตรงที่เดือยที่พุงมีด เราก็ถูจากด้านบนนะครับลงไปมีดจะไม่เป็น พุงที่สูงกว่าเดือย ถูอย่างนี้นะครับ นี่ผมจะตั้งหินประมาณนี้นะครับ รับ ตรงที่ ข้างเดือยอย่าให้ไปโดนบ่อยนะครับ ส่วนที่เดือยนะครับ ตรงที่เดือยแล้วก็ เอียงหินอย่างนี้นะครับ กดไปที่ปลายเดือยนะครับ กดไปที่ปลายเดือย อย่าให้ไปโดนเดือย บ่อยนะครับ เวลาเราถูที่พุงมีด ก็เดือยมันจะหาย นะครับ ถูไปที่ปลายเดือยเลยนะครับ เดือยมันจะคม ไปพร้อมๆกับ การ ถูที่พุงมีดนะครับ เราก็มาลับ ถูอย่างนี้ก่อนนะครับแรกๆเพื่อให้คมที่มันพับมา มันจะกินหินแล้วมันจะหลุดออก ถ้าดูแล้วก็ลับไปด้วยท่านจะ ลับมีดเป็นนะครับ ผมพยายามทำคลิป ให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ท่านได้ ทุกท่านนะครับ ได้ลับมีดเป็นได้แต่งมีดเป็น แก้ไขมีดนะครับ เมื่อมีดมีปัญหา ถูแค่ให้มัน คมมีดที่มันพับออกมาทางด้านนอกให้มันหลุดออกนะครับ ทีนี้ก็มาถูที่พุงมีดนะครับ เอียงหินนะครับ เราไม่ต้อง คิดเป็นองศานะครับ การเอียงหิน เราต้องดูว่า เราเอียงแล้วนะครับวันนี้เท่านี้เราไปลองกรีดดูมันยังกินหน้ายางอยู่หรือเปล่า แต่ถ้ามันยังกินหน้ายางอยู่เราก็เอียงเข้าไปอีก เหมือนกับขั้นตอนการแต่งมีดการลับมีดนะครับถ้าเรา คิดเป็นองศามันคิดไม่ได้นะครับ มันไปเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่า เราไม่รู้นะครับว่า เรากรีดแล้ว มันจะกรีดลงหรือเปล่านะครับ เราต้อง เอียง แต่งเอียงหินไปนะครับแต่ถ้าคมมันยัง หนา เราก็ค่อยเอียงหินลงนะครับ เราค่อยถูให้มันบางขึ้น มันจะเกิดขึ้นกับมีดใหม่นะครับ ข้างนอกเราไม่ต้องเนี่ยครับลูก แค่นี้ก็ มีดก็จะคมอย่างที่เราต้องการนะครับ เราก็ดูตรงไหนที่คมมันยังไม่เสมอบ้างนะครับ ยังมีที่ หูมีดนะครับเป็นฟันปลาอยู่นะครับ รอย ถูกับหินหยาบยังไม่หมดนะครับ เราก็ต้องถู กับหินละเอียดให้หมด ลูบคมไปเลยนะครับ ลูบไปทางด้านเดียวเพื่อไม่ให้ คมมีดกินหินนะครับ มีดจะคม เร็วและคมนาน ถ้า เราถูไปถูมาเราก็เสียเวลาในการ ลับนานนะครับ เพราะคมมีดมันจะ กินหิน ต้องลูบจนกว่า คมที่มัน ไม่เสมอหมดนะครับ ก็เริ่มที่จะ เสมอแล้วนะครับ ตวัดออกไปทางด้านข้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีดจะคมนาน หินมันเนื้อหินไม่ค่อยเสมอนะครับ มันทำให้การ ลับมัน คมมีดมันไม่เสมอด้วย มันจะเป็น ฟันปลาอยู่บ้าง เราต้องลูบให้หมด มีดแต่งใหม่ มันจะ คมมีดมันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับเราต้องลับให้มันละเอียด มันยังไม่กินนะครับมีดถ้ายังไม่กินจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงเดือยนะครับมันจะกินแล้วนะครับ ที่พุงก็กินนะ ตรงที่หูมันไม่กิน จะลื่นเลยครับ เพราะว่าคมมันยัง เป็น ฟันปลาอยู่ นะครับ เราก็ต้อง แต่งหินนะครับ หิน มันมีรอย ไม่เสมอ มันจะกินคมไม่เสมอ เราต้อง ใช้หินนะครับ ถู แต่งเพื่อให้คม ให้เนื้อหินละเอียด แล้วมีดจะคม บางท่านที่ลับมีดแล้วมีดไม่คมนะครับ เพราะหินที่มันไม่เสมอมันไปกินคมมีดนะครับ เราต้อง ถูใหม่นะครับ เนี่ยหลังจากที่ เรา แต่งเสร็จเราก็ถูนะครับ ถูลับมีดต่อ เสียงจะเปลี่ยนนะครับ เสียง หินนะครับที่ถูมีดจะเปลี่ยนเลยครับ จะดังนิ่มขึ้นนะครับ มันจะกินไม่ยาก คืออีกปัญหาหนึ่งที่ หลายๆคนนะครับยังไม่รู้นะครับ มันจะ เร็ว ว่า หินมันมีความละเอียด มีดก็ที่เราลับมันก็จะคมเร็วนะครับ คมแล้วนะครับ กดปึ๊บ ไม่ลื่นแล้วนะครับ แล้วก็ วิธีง่ายๆนะครับ ที่หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหวังว่า คงจะเข้าใจนะครับในการ ลับมีดนะครับได้ดีขึ้นนะครับ อย่าเช็ดอย่างนี้นะครับนี่ ผมเช็ดเพื่อที่จะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ เดี๋ยวมันจะบาดนิ้วนะครับบาดมือเราได้ ครับต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆเราเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ นะครับจะให้ดูเดือยนะครับ สวัสดีครับ